ครับผมอยู่ในที่ R Superbike นะครับผมนี่อยู่กับ ER หก N ครับผม น้องเพิ่งเข้ามานะฮะเราก็จัดทรงเนาะเรียบร้อยละอันนี้ก็ลองมาถ่ายรูปลงคลิปนะครับคันนี้ได้เป็นปี สิบห้า สิบหก นี่แหละเดี๋ยวไงลงรายละเอียดลงให้อีกทีหนึ่งนะ ถ้าดูรวมๆแล้วของแต่งเยอะมากครับคันนี้อะไรมาด้านหน้าเลยครับ ด้านหน้าจะเป็นชิวชิวน่าจะเป็นของเดิมมานะแต่ว่าเจ้าของเดิมเขาน่าจะติดติ๊กเกอร์มาให้อ่าปั๊มบนเป็นเมมโบ้นะฮะเบอร์สิบเก้านะมือคลัตช์ลอสซี่ แล้วก็มีเขาเรียกว่า อ่ะบอกอ่ะแฮนด์แต่งแล้วกันอ่านี่ก็เป็นครอบโช้คนะครับเป็นคาร์บอน Kevlar โซ่สเตอร์ เรียๆเนาะอันนี้จานจานเดิมหน้าเดิมการหม้อน้ำท่อน่าจะเป็นท่อเดิมนะฮะ ท่อเดิมตัดมาเป็นเอ่อ Akrapovic นะฮะเป็นตัว Shorty นะ แล้วก็มีโช้คก็ของเยดเหรอหรือเขาติ๊กเกอร์ติดวะ อ่าโอเคแล้วด้านนี้ก็ไล่เป็นน็อตก็ชุดคาร์บอนหุ้มมาหมดเลยนะเนี่ยฮะไล่มาคาร์บอนคาร์บอน คาร์บอนไล่ไปตรงช่วงนี้ เอ๊ะยางนี่เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่ยาง มีอะไรอีกท้ายสั้น อ่าโซ่เตยแจ้งไว้เมื่อกี้เหลือๆอยู่เนาะเดี๋ยวขัดให้ใหม่นะครับพอดีรถก็จอดอ่าแล้วก็นี่ก็มีครอบคาร์บอนด้วย โอเค ครับผมเดี๋ยวดูเลขไมล์เลยแล้วกัน เลขไมล์อยู่ที่สามหมื่นสองครับก่อนส่งรถ service ให้อยู่แล้วนะ <coughs> เสียงยังไม่มีอะฮะ สามสี่โอเคเสียงจะหายแล้วนะฮะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยแล้วกัน โอเคครับผมเสียงมันยังเป็นรอบนะเบานะฮะ ผมฟังเบิ้ลๆให้ฟังนะ อันนี้รอบสักห้าพัน ลองลองสักแปดเก้าพันแล้วกันกลัวเขามองหน้า โอเคครับผม ขอขออภัยด้วย โอเคตอบแล้วใส่ผมคันนี้ออกรถจบที่ ห้าพัน บาทนะฮะผ่อนประมาณ สี่สิบแปด งวด เอ้ยขอโทษทีฮะผ่อนประมาณ สามพันแปดร้อย ใช่ไหม ใช่ สามพันแปดร้อย เหรอ มึงดูราคาถูกปะเนี่ย โอเคครับผมผ่อนประมาณ สามพันแปดร้อย สามพันเก้าร้อย อะไรไม่เกินนี้นะยื่นได้ สี่สิบแปด งวด ก็ถ้าได้สนใจก็มาคุยได้ฮะหรือว่าเงิน เงินดาวเงินอะไรไม่พอก็เดี๋ยวคุยกันได้ฮะแต่ผมผมว่าผมจะไลฟ์สดอยู่นะใครไปดูสดแล้วก็ไลฟ์จอผ่านไลฟ์ไงผมลดให้ลดดาวให้เลย สองพัน นะฮะ ก็เดี๋ยวยังไง ฝากเจ้ายาวคนนี้นะฮะถ้าได้สนใจก็ติดต่อพี่อาร์สไบหรือเซลวี่ขายอยู่ได้เลยนะครับไงวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ